ฝรั่งเศสเนี่ยเห็นว่าไทยไม่ยอมฝรั่งเศสก็กลัวว่าไทยอ่ะจะเอากำลังทหารเข้าไปยึดฝั่งอินโดจีนที่ฝรั่งเศสครอบครองอยู่ที่แต่ก่อนเคยเป็นของไทยอะครับตอนนั้นเนี่ยฝรั่งเศสมีฐานเรือรบอยู่ที่ไซง่อนที่เวียดนามเขาเลยเอาเรือรบเนี่ยมาประจำการบริเวณแถวนี้เพื่อแสดงกำลังไม่ให้ไทยเนี่ยต่อสู้ด้วยแต่เนื่องจากตอนนั้นไทยเนี่ยก็มีนโยบายชาตินิยมผู้นำของไทยเนี่ยก็มีการปลุกกระแสว่าเราต้องต่อสู้ตอนนั้นก็มีเรือธนบุรีอยู่แถวบริเวณแหลมงอบแล้วก็มีเรือหลวงสงขลากับเรือหลวงชลบุรีจอดอยู่ที่หาดยุนาวีทิ้งสมออยู่เพื่อจะเตรียมการได้ข่าวมาแล้วแหละว่าเรือฝรั่งเศสกำลังจะมา เครื่องบินฝรั่งเศสเนี่ยเห็นเรือรบของเราก่อนแล้วก็เรือลามาปิเก้เนี่ยก็อ้อมมาทางเกาะเหลายามาแล้วก็ยิงยิงปืนเข้ามาเพื่อข่มขู่แต่ไทยก็ไม่ยอมณตอนนั้นเนี่ยเรือหลวงสงขลากับเรือหลวงชลบุรีเนี่ยก็เตรียมตัวที่จะออกเรือออกเรือเพื่อที่จะรบแต่ตอนนั้นเนี่ยเรือสมัยก่อนเป็นเรือกลใช้ไอน้ำในการขับเคลื่อนอาจจะมีความล่าช้านิดนึงเรือก็เลยเป็นเป้านิ่งให้กับเรือลามาปิเก้เรือธนบุรีได้รับข่าวแล้วว่าเรือลามาปิเก้มาทางนี้เรือธนบุรีก็แล่นมาช่วยแล้วก็ทำการยิงยิงตอบโต้ไปที่เรือลามาปิเก้เหมือนกันนะครับ เรือหลวงธนบุรีก็ถูกลูกกระสุนปืนใหญ่ของเรือลามาปิเก้ยิงยิงเข้าไประเบิดใต้สะพานเดินเรือ กระสุนก็ระเบิดหลวงธนบุรีก็มีคนเสียชีวิตประมาณสิบสองนายรวมไปถึงผู้บังคับการเรือหลวงธนบุรีด้วยนาวาโทหลวงพรวีรพันธ์ก็เสียชีวิตในระหว่างการรบที่นั่นครับ